ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มายกพ่อมคนชนงัวนะครับวันนี้ผมก็จะเอาประวัติการชนแบบย่อๆของคู่พิเศษสุดของสนามท่าศาลามาฝากกันนะครับผมจะเรียกว่าดีชนฝีมือพบงัวทางงัวแท่งกันเลยก็ว่าได้นะครับผมบอกเลยมันจะไม่ลอยได้ผือนะครับสำหรับคู่นี้ก็สำหรับคู่นี้นี่เองนะครับก็จะทำการชนกันในวันที่สิบเก้านะครับผมที่สนามท่าศาลานะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่น่าติดตามและน่ารับชมสุดๆนะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะครับที่อยากจะเข้าไปใส่งัวหลวงนานะครับหรือมีตัวหลักตัวชอบนะครับแต่ไม่ได้มีเวลาว่างไปที่สนามนะครับตอนนี้ที่ผมก็เปิดทำการให้ใส่กันแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูนะครับหลักตัวไหนชอบตัวไหนก็สามารถเข้าไปซอยเข้าไปจำกันได้เลยนะครับส่วนทางเข้านะครับก็สามารถตามไปที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมก็เรามาดูกันทางด้านของโคขาวเพชรเฉลิมชัยลือพรชัยกันนะครับผมทางด้านของพรชัยเองนะครับก็เป็นงัววัยอายุเก้าปีนะครับผมล่าสุดก็แพ้มาจากสนามกระบี่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับขึ้นชื่อว่างัวชนนะครับไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นะครับส่วนสไตล์การชนเองนะครับก็จะเป็นประเภทเดินอัดเดินยัดชนยกชนลือหลักทุบหลักทอถอนักถอเจ็บผ่าหัวผ่าตัวเป็นเดินซับไปด้วยปลายยอดชนแข้งแรงนะครับแล้วปลายยอดนะครับตัวนี้สามารถออกได้เหม็นสุดๆนะครับบอกเลยว่าใช้ปลายยอดได้คมจริงๆนะครับผมส่วนความพร้อมงัวเองนะครับก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผมก็เรามาดูทางด้านของโคลังสัตว์ยอดอสรพิษพิชิตชัยนะครับหรือบองล่านะครับผมตัวนี้ก็มาจากค่ายโคเพชรพยัคฆ์นะครับผมทางด้านของบองล่าเองนะครับก็เป็นงัววัยอายุหกปีนะครับผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับในครั้งล่าสุดนะครับก็ชนะมาจากท่าศาลานะครับผมส่วนสไตล์การชนนะครับก็จะเป็นประเภทเดินอัดเดินยัดเดินซับไปพร้อมไปยอดเลยนะครับตัวนี้นะครับไส้ลุนกันเลยก็ว่าได้นะครับนะรุ่นเพไม่ส้นลุใครนะตัวนี้นะแล้วชนแข็งแรงสุดๆนะครับปอดใหญ่ใจใหญ่นะครับตัวนี้ตั้งหัวตั้งเข้าดีนะครับผมต้องบอกว่าเป็นงัวที่ครบเครื่องจริงๆนะครับไส้บูแบบละห้ำกันเลยก็ว่าได้นะครับผมทางด้านของบองร่าเองส่วนทางด้านของความพร้อมเองนะครับก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผมก็เป็นกันยังไงบ้างครับผมสำหรับสองตัวที่ผมได้ทำการยกขึ้นไปในวันนี้หลักตัวในช็อปตัวในกันนะครับก็ลองเม่นคุยกันดูได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองนะครับเป็นงัวชนฝีมือแล้วชนดีกันทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าน่าติดตามและน่ารับชมสุดๆนะครับเพราะในวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้ส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารงัวดีๆนะครับก็ฝากกดติดตามช่องคนชนงัวไว้ให้ผมด้วยนะครับผมกะใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับก็สามารถเข้าไปแลที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมก็มีทางเข้าไว้ให้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ